สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะคะ วันนี้มาพบกับ แอดมินช่องตัวเลขพาเลย Channel ค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางเรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินให้ ให้ชุดวินนั้นไปจับ สาม ตัวนะคะ เข้าทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวท้ายก็คือถ้าท่านใดวินได้ สี่ ตัวก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ สาม ตัวก็มาแล้วก็ สอง ตัวล่างเนาะแต่สำหรับสายเจาะนั้นแอดมินจับให้คือ หนึ่งศูนย์ เป็นเลขรองไปนะคะ สายรูดวันนั้นแอดมินบอกว่าชอบ หนึ่ง มาที่ หนึ่งศูนย์ บนไป แต่ว่า ชุดเด่นอันนี้ให้ เก้าศูนย์ กับหัวนะคะ ก็ต้องขออภัยกับชุดเด่นนะ แต่ยังมาชุดรองคือ หนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับในนี้ยังจับวินได้ สาม ตัว สี่ ตัวนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะจ๊ะ แอดมินคำนวณสูตรอย่างเต็มที่ค่ะ สูตรนั้นมีเกือบ เฉพาะคำนวณมือก็ไม่ต่ำกว่า สิบ กว่าสูตรแล้วนะคะ ไม่รวมรันใน ในคอมอีกนะคะ แล้วเรามาดูชุดเด่นชุดวินกันก่อนเนาะแอดมินให้วินก่อนนะคะ ชุดวิน เจ็ดหกหนึ่ง สองศูนย์แปด อ๋อ มือไปโดนขาตั้งกล้องนะคะ ขออภัยจ้า สำหรับสายวินสามตัววันนี้มี สอง สี่ หก แปด ตัวนะคะ ก็ ท่านก็นำเลขเอ่อเลขเด่นแต่ละอาจารย์มาเทียบชนและนำไปวินจะเหลือน้อยชุดนะคะ สำหรับชุดเด่นชุดเด่นชุดรองก็แอดมินก็จับให้เหมือนเดิมนะคะ ชุดเด่น หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหก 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 แล้วก็ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด นะคะ ชุดเด่นก็จะมีประมาณนี้สำหรับชุดรองของเรา หนึ่งศูนย์ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด นี่คือชุด ชุดเด่นชุดรองก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกท่านก็ลองนำไปจับชนกับหลายๆอาจารย์เทียบชนดูนะคะ จะได้ตัวเด่นเหลือน้อยชุดเนาะ แอดมินคิดว่าในนี้ต้องมี สามอย่างน้อยๆสองตัวต้องเข้าแน่ๆนะคะ จับวินสามตัว ฝากลิงก์จิ้มตัวเลขด้านล่างในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เลขจับวินไม่ต้องกดอะไรมาก แค่กดตัวเลขตามที่แอดมินให้ลงไปเดี๋ยวมันก็จะจับให้ เราอัตโนมัติแล้วก็จะได้ทั้งเลขสามตัวโต๊ดและสองตัวเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า สวัสดีค่ะ